เฮ็ดจังได๋ก็ถืกหลอกเลขนะ เฮ็ดจังได๋ก็ถืกหลอกเลขนะ
ครับ
งวดนี้ถืกบ่พ่องวดนี้ถือดีบ่ครับ
ถืก บ่ถืกในบ้านซื้อก็ถืกแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
เราไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
นี่แหละคนว่าต้องพ่อจ้อยขี้คุยเขาสั่งแนวนี้แหละ ก็ถืกว่าสั่น00กับ62ก็ปิ้นหัวขึ้นหัวลงอ่ะ
แม่น
เว้าความจริง
เว้าความจริงมันไม่ยอมรับความจริงก็สั่นเขาบ่ใส่ชื่อว่าคนหรอกครับคันผู้ใด
ค่ะ
เบิ่งพ่อจ้อยแล้วคันว่าโอ้ยมันขี้คุยอย่าไปซื้อน้ำมันค่าหัวล้านนี่
อย่าเบิ่ง
ก็อย่าบ่ต้องเบิ่ง
ผ่าน
ผ่านไปก็ไปเบิ่งวังเพิ่นเฮ็ดคักๆเก่งๆครับ FC ตัวจริงของพ่อจ้อยนี่แล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าลำลีลำไรครับเห็นคลิปพ่อจ้อยนี่เพิ่นไปซื้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ลำลีลำไรแล้วก็บ่ได้ทาพร้อมครับ
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แสดงว่าความฝันของคุณพ่อจ่อยก็ถือว่าฝันแม่นอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ตีได้ 00
ผู้ใดตีได้คือนับเงินหลดครับคันผู้ใดตีได้คือนับเงินเลยนี่ล่ะ
อืม
อันนี้เป็นความฝันที่แท้จริงว่ามันความฝันหลอกลวงคันบ่ฝันก็คือบ่ฝัน
ค่ะ
พ่อจ้อยว่านี่ระวังบั้งไฟ กับเผาขึ้นหัวพ่อจ้อยนี่ ให้ระวังครับ
วัดไม่นี่เนาะพ่อจ่อยเนาะ
แม่นครับให้ระวังเลย
ค่ะ
บั้งไฟกับเขาขึ้นหัว
ให้ระวังไว้เลย
บั้งไฟนี่มันเป็นหนึ่งบ่พ่อ
แม่นครับ
โอ้
บั้งไฟบังหนึ่งพ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดครับ
มันเป็นบั้ง ค่ะอ๋อ
ย่ายเนี่ยเพิ่นตีแม่นอีหลีครับ ในงวดนั้นในงวดที่พ่อจ้อยแบกไฟไปบังไฟไปจุดครับ
ค่ะ
บังไฟอยู่ยิงติ่งครับ
งวดนั่นเขาเลย
เข้าเลยครับเพราะว่าย่ายนั่นว่าสิไปซื้อ91นี่หยังว่าซั่น
ค่ะ
ก็ซื้อ71ตัวเจ้าก็เป็น7ว่าซั่นบังไฟก็บังหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
ป่านนี้งวดนี้มาฝันอีก ไปจุดบังไฟอีก
หมาย17มาอีกแล้วคันวางสันพ่อ
ก็ยังว่ามันคือจังเฮ็ดแขนแท้บังหันซั่นดิ
<laughs> เจ็ดติพ่อ
ยังสลืมสลืออยู่ดิเดี๋ยวนี้ ถ้ามันเขาตีจันตาก็สลืมสลืออยู่เดี๋ยวนี้ ก็ถือว่าพ่อจ้อยนี่ก็ถือว่าไปมวนน้ำย่ายแขวด
ค่ะ
ำย่ายแขวดำนี่เราก็เก่งครับ
เก่งแบบใด
เราเก่งนี่เราบอกงวดบางหนึ่งเราว่ากับแก่มันปีนหัวลงอยู่เฮียนหลังเก่าครับ
ค่ะ
กับแก่เสียกห้อง12เทียครับ
กับแก้
กับแก่เสียกห้อง12เทีย
ค่ะ
เราพาไปเบิ่ง มันกับแมนความเล่าอีหลีครับ
ค่ะ
กับแก่มันปีนหัวลงมันก็เป็น62ครับ
92เป็น62
แมนครับ เราย่านบ่ถือกกับปานนั้นก็เหยียบบ่ถือก เพราะว่าไปซื้อไว้แล้วก็บ่พอใจซ้ำซื้อไว้นะ
ค่ะ
แบบซื้อไว้แบบบ่พอใจซื้อแล้วก็ทิมเลยจังซี่ล่ะ
ซื้อแบบบ่มัก
ซื้อแบบบ่มัก
ย่านมันบ่ออก
อย่ามาบอกโอ้พี่บ้ายังสิไปซื้อเลข00เขาว่า
แต่ว่าพ่อก็ให้วิ่งศูนย์พ่อมั่นใจศูนย์เนาะ
แมนครับให้วิ่งศูนย์งวด
พ่อได้ย้ำ FC อยู่ด้วยเนาะค่ะงวดว่าหันศูนย์
แมนครับ
วิ่งศูนย์ มาแห้ง
ระวัง6กับ7งวด
วันนี้ตัวใดก็ครับพ่อ
ระวัง6กับ7
6 กับ 7 นะคะ
หกยังบ่ไปใส่บ่พ่อ
แม่นอันนี้พ่อจ้อยตีแล้วครับ
ที่มาอีกอยู่บ่พ่องวดนี้หก กลางแล้วบาท กลางลงแล้ว
เป็นตัวใดแน่พ่อบอก FC นะครับ เพื่อ FC อยากฟังจากปากพ่อ
ก็ 6 6 1 7ครับแล้วก็6 2 7ครับ
617 627
แม่นครับเพี้ยขึ้นเพี้ยลงไว้ครับ
ตีจากความฝันเลยแม่นบอกครับนี่
แม่นครับตีจากความฝันเรียบร้อยครับตีจากความฝันเรียบร้อย
ครับ ฝันใหม่ๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เฮาเฮาเฮาลดลงมาใส่เฮาเด่น
ให้ระวังเหา
นั่นอีพ่อว่าเฮา
ให้ระวังเหา
ครับ
ค่ะ
เหาเนี่ยมันจะเป็น56ทันที
ถ้าเฮามานี่
แม่นครับ
เฮาจับหัวนี่
แม่นครับ
เป็นตัวนี้บ่พ่อ
แม่น จุดบั้งไฟนี่ก็เป็นตัวนี้
ตามต้อง
อยู่ไหนครับ
17
7
17
90
17กับ90งวดนั้นในงวดนั้น
กับ90ในงวดนั้นแต่ว่างวดนี้
เฮ็ดจังได๋ก็ถือหลอกเลขนะ
ครับ
งวดนี้ถือบ่พองวดนี้ถืออยู่บ่ครับ
ถือ บ่ถือในบ้านซื้อก็ถือแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
เราไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
นี่แหละคนว่าต้องพอจ้อยขี่คุยเขาสั่งแนวนี้แหละ
อืม
ก็ถือว่าเส้น00กับ62 ก็ปิ้นหัวขึ้นหัวลงอ่ะ
เนี่ย
ว่าความจริง
เป้าความจริงมันไม่ยอมรับความจริงก็สั่นเขาบ่ใส่ซื้อว่าคนหรอกครับ
ที่พ่อกับว่าความจริงยอมรับความจริง
แม่นครับ ก็ให้รับความจริงแน่คันผู้ใด
ค่ะ
เบิ่งพอจ้อยแล้วคันว่าโอ้ยมันขี้คุยอย่าไปซื้อน้ำมันค่าหัวล้านนี่
อย่าเบิ่ง
ก็ อย่าบ่ต้องเบิ่ง
ทาน
ผ่านไปก็ไปเบิ่งวังเพิ่นเฮ็ดคักๆเก่งๆครับ
มักผู้ใดเบิ่งผู้นั้นสิเนาะ
แม่นครับเพราะว่าพ่อจ้อยนี่บ่เก่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้บ่ทันหลุดจักเที่ยครับ บ่เก่งหรอกครับ
เฮ็ดเอง พ่อเฮ็ดเองซื้อเองเนาะ
แม่นเจ้าของฝันเองซื้อเอง
ฝันฝันดิไม่
ค่ะ
เราฝันล้วนๆดิ
แต่ฝัน
ฟันเองซื้อเองตีเอง
แม่นครับฝันเองซื้อเองครับ
ค่ะ
ให้ระวังเหาครับ
56นี่บ่ครับ
คิดว่า <laughs> จะเฝ้าเตรียมจะเฝ้าอั้น
อย่าเฝ้าเต็มอย่าเฝ้าอันหาหกนะคะ
ขายไปซะก่อนใจเย็นๆ
ค่ะ
อย่าให้มันอารมณ์ร้อนคันไพ่กระเป๋าเงินไป
ครับ
เอ้า
แล้วซื้อบ่ได้มันยาก
ออกคลิปไปตอนนี้ไล่สดมันสิอันอยู่บ่เนาะ
อันครับว่าท่านได้ออกคลิปอันรัดแล้วครับ
อ๋อ
มันสิบ่เป่าบ่
ห่วย พ่อ
จักพ่อจ้อยก็บ่รู้
เฮากับ เฮากับ
แสดงว่าเมื่อกี้นี่ไปหาซื้อ
เฮากับหัว
ขั้นมันเป่า มันสิเป่า66กับ55
ไปกั้นไว้บ่ครับตัวนี้
6 กับ 55 ถามมา
แม่นครับ
กับ 55กัน
เป่าเนาะ
แม่น
ไว้
กันเบิ้ล
67
แต่ว่ามันสิบ่เป็นบ้าคือว่างันดอกติ
กันเบิ้ลกันเบิ้ล
<laughs> แปลเงินเลขก็ว่าโอ้พี่บ้าได้เงินมาสั่น มันดีแล้วพี่บ้าได้เงินสั่นดอก
ค่ะ ผู้ใดที่เป็น FC พ่อจ่อยกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องถ้าชอบกะเขามาเบิ่งบ่ชอบกะผ่านพ่อว่า
แม่นครับ คันสอบพ่อจ้อยกับเขาบ่เบิ่งครับ FC ตัวจริงของพ่อจ้อยนี่ แล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าลำลีลำไรครับเห็นคลิปพ่อจ้อยนี่เพิ่นไปซื้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ลำลีลำไรแล้วก็บ่ได้ทาพร้อมครับ
ค่ะ FC ว่าบ่หัวบ่แม่นอัน5กับ6กับ4 5 4 6บ่พอว่าซั่น
บ่
ก็ให้ FC แปลเอา
ต้องไปถึงพุ่นดอกมันหลายตัว
ให้เพิ่นแปลเอานำ
มันหลายตัว
เห็นบ่พ่อจ่อยยานมันหลายตัว
กะบ่เป็นหยังพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาพี่น้องกะลองพิจารณาของตัวเองแต่พ่อเพิ่นสิมั่นใจในตัวเลขที่เพิ่นตี แม่นบ่พ่อ
เฮานี่มันเป็นหยังคือหลายโพดหลายอยู่ยะแท้ ผมบ่มีพ่อเซ็น
เต็มหัวได้บอกพ่อเฮา
หวีลงจากลงจากลงเฮาไปจับแม่มันที่ใส่เสียนี่
ผมมือบ่มีติ
ผมคือบ่มีมันคือบ่มืนลงเสียนี่
ครับ
มันเป็นหยังก็จับได้จับดีแท้เสียนี่หวีลงย่ำได้ก็ไต่ยัวยัวยัวอยู่ทั้งเฮาทั้งเนี่ยทั้งหัวเนี่ย
ถ้าเป็นเลขเบิ้ลจะมาตัวใดก็พอ
55กับ66ครับ
55กับ66
ค่ะ 55 กับ 66
ก็คืองวดก้อนล่ะครับ
ครับ
พอดีบ่เลี้ยงเลขออกไปขนชิ่งลุกครับขันขนหัวลุกมันบ่มีขนหัว
วันนี้ก็ลูกอีกแล้วบ่
แมนหนึ่งมันสิมีแนวมาสัมผัสพ่อจ้อยอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ
กระสันพ่อจ้อยบ่กล้าเว้าว่าถือเลขอีก มันสิมีแนวมาสัมผัส ก็คือเป็นความจริงนี่แหละ แก้แขวดำก็พ่อจ้อยก็บ่ได้ว่าเราตัวดิ
ค่ะ
เราก็บอกว่ากับแกนปิ้นหัวลง อยู่เฮียนหลังเก่า เราบอก เลขตัวเก่าก็มาออกอีหลี นี่แหละ
ผู้ใดครับเป็นยายแขวดำนะ
คือ ก็คือคนขอมครับ
อ๋อเป็นเจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้บอกครับ
คนขอม ครับผม
อืม
คนขอมกับคนแปดศอกอยู่นี่ที่มาหาพ่อจ้อย
อยู่กับพ่อจ่อยบริเวณนี่บอกครับ
แมนครับนี่ลงไป
อ๋อ
ท่มแต่กี้มันเป็นท่มครับเป็นท่มเป็นดง
ครับ แสดงว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดูแลอยู่นี่เนาะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
โอ้แสดงว่าสื่อสารกับเพิ่นใดเนาะครับเนาะ
ก็เพิ่นก็มาหาตลอดครับมาหาตลอด
โอ้เพิ่นมาหาตลอด
แมนครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็ ให้พิจารณาเบิ่งเงินอยู่ในถุงเจ้าของนี่ครับบ่ต้องไปเดือดร้อน อยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็แล้วไป จ่ายครึ่งหนึ่งก็อย่าไปซื้อ
ครับ
เลขเต็มเลขอันก็ อย่าไปฝืน
มันบ่ได้เต็มบ่ครับ
มันบ่ออก
<laughs>
บ่ทั้งมันแล้วรถ
นึกว่าหน่อย
มันออกตัวน้อยๆเห็นบ่ ตัวเฮาบ่เบาถึงมันเลยนี่สิล่ะมันออก พอจ้อยให้ระวังว่า เหาขึ้นหัวครับ
ๆครับโต้นี่บ่ครับ
แมนกับตัวเดียวแคนๆเลย
ตัวไหนครับตัวไหนตัวเดียวกันแคน
ก็คือ56ครับ
ครับวงกลมไว้เพิ่นโดดเนาะครับเนาะ
แมนครับผู้งบหน่อยเฝ้าไปซื้อเลยครับเฝ้าไปซื้อ
วงกลมเลยครับวงกลมเลยครับ
ครับ
มันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้จังซี่นะมันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้จังซี่นะ
ครับ พ่อจ่อยมีคำเตือนอยู่บ่ครับผู้ใดเป็นความดันสูงจังสิไหมครับ
คันผู้ใดบ่มักพ่อใหญ่จ้อยเด้อคันผู้ใดเป็นเบาหวานความดันจังซี่
ครับ ครับ
คันว่าให้พ่อจ้อย คันด่าให้พ่อจ้อยแล้วนี่คันเศร้าด่าโลดครับ
ครับ
ถ้าเป็นความดันก็เบาหวาน
ครับ
เนี่ย
ห้ามด่าเนาะครับเนาะ
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่อยากให้ความดันก็เบาหวานเศร้าครับซุ่มด่าพ่อจ้อยดูๆครับ คันมันบ่เศร้านี่ห้าลังเทียมันหัวสากลงนะ
ครับ
มันสิยากครับ
เป็นคำเตือนของพ่อจ่อยนะครับ
แมนครับ อยู่น้ำพ่อจ้อยนี่อยู่ให้สบายครับ อยู่ชิวๆครับ
ครับ
อยู่ชิวๆแล้วก็คืออยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็ฟังพ่อจ้อยเว้าไปนัวหัวมวนไปคือเว้าเลี้ยงนิทานนี่แหละ
เอา
ก็ฟังซ้ำนั้น
เราความฝันใหม่ๆให้ฟังอีกรอบคุณนะพ่อจ่อยเพื่อเพิ่น FC เพิ่นได้ตี
คือความฝันของพ่อจ้อยนี่เนาะ
ครับ
พ่อจ้อยนี่ หมู่ซุ่มหมู่พวกนี่แหละมาเอิ้นพ่อจ้อยไปจุดบั้งไฟว่าซั่น
ครับ
ไปจูดบั้งไฟว่าซั่นไปจูดไสล่ะนี่เด้ห่านมันอยู่ใกล้นี่ว่าซั่นพ่อจ้อยก็แบกบั้งไฟไปครับบั้งไฟหมื่นครับเป็นบั้งไฟหมื่นเด้อ
ครับ
บั้งไฟใหญ่คือเก่าล่ะบั้งซ้ำพ่อจ้อยจูดที่งวดนั่นล่ะ
ครับ
จูดขึ้นไปบั้งไฟบั้งนั่นนี่จูดขึ้นไปนี่ไปดีครับไปดีไปงามพร้อมเข้าชีฟ้าลิบครับ บั้งไฟบั้งนั้นไปย่างไปหายเลยครับ พ่อจ้อยก็เลย สะดุ้งขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาว่าป๊าดบั้งไฟยังคือไปแห้งไปไก่แห้งจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยมาเขียนเลขไว้ บาดพ่อจ้อยก็นอนลงอีกนอนลงอีก ฝันว่า เหานี่เต็มหัวเลยเอ้า ผมกูคือบ่มีปานใดจังซี่นะ
ครับ
ครับ
เหาอิหยังคือหลายแท้สินี่
ครับ
ก็เลยบอกแม่บ้านว่าเอาหวีมาหวีมาว่าซั่น เอาหวีเสนียดมาว่าซั่นกูพาลงกวดลงกวดลงโอ้ยว่ามันเหาเด็กน้อย
แต่ยาว
จาก ไตยาวๆกำครึ่งมึกดำปื้อปื้อกับเหา
ครับ ครับ
นี่แต่ตัวขนาด
เต็มหัว
แมน
พ่อจ่อยก็เลย
นี่แหละพ่อจ้อยถึงมั่นใจ
ครับ
คักอีหลีคือตัวนี้
ครับก็เลยตีเป็นตัวนี้เลยเนาะพ่อจ่อยเนาะ
แมนครับ
ครับสำรวจไปกันนะครับ
อ๋อผู้ใดไปนำพ่อจ้อยครับ ไปได้เงินครับ บ่แม่นว่าไปเสียเงินนี่
สาธุ
ไปให้จื้อความฝันพ่อจ้อยให้ได้ครับ
ครับ
ผู้ใดจื้อความฝันได้ได้ลดเงินครับ ว่าพ่อจ้อยตีถือว่าอันว่าเหาเต็มหัวนี่ครับ ฟังเบิ้งดีๆฟังเบิ้งคักๆครับจึงค่อยเอาไปลงทุน บ่ขึ้นพ่อจ้อยนี่ บ่ฟังอีฟ้าขายร่มครับพ่อจ้อยฟาดแล้วครับ
ฟาดอย่างเดียวบ่ครับ
ฟาดอย่างเดียวแต่ว่าเจ้ามือจนได้ยู่ไว้ครับ ซ้ำนี่สะก่อน แต่ว่าไปเสียนาก็ไม่ได้อีก ก็ได้ซ้ำนี่
เอาตอนนี้แหละ
หันมาจังน้อยพ่อ
พอจ้อยไปวังหนึ่งกันก็ไปฟาดบักเทือนอันนี้แหละ
ครับ เจ้ามือได้ซุกเอิกไว้เลยบ่ครับ
แมน คันผู้ใดใจน่ะเลขสามตัวน่ะ เลขสามตัวสองหางนี่คันผู้ใดใจครับ พ่อจ้อยบอกเลยว่าเลขงวดนี้อาจสิออกทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ เอาหันมาให้ FC บุญธรรมเมืองน้ำเนี่ยครับ
แต่จังจะเบิ่ง ครับผม
<laughs> อ่ะเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวสำหรับ
อาจสิออกทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ
กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิแม่นความพ่อจ้อยบ่ครับมันสิออกอีหลีบ่
ตอน ครับ เป็นความฝันของพ่อจอยนะครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยว่าออกอีหลี
ครับ แนวทาง3ตัวมี2ชุดนะพ่อเนาะ
แมนครับเอาไปลงทุนครับเอาไปลงทุน
617 627
แมนครับ
ที่วงกลมสีแดงๆไว้ให้นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับสำหรับ2ตัวนะครับพ่อจอยว่าโต้นี่คักๆ56เพิ่นว่า
เคลียร์ขึ้นเคลียร์ลง ตัวนี้พ่อจ้อยมั่นใจว่ามันเต็มหัวพ่อจ้อยจนพ่อจ้อย สะดุ้งสะเดือดครับ
ครับ
เพราะวันหนึ่งมันแกล้งขาวครับ แกล้งขาวบังไฟหายครับ
อืม
บังไฟเขาขี้ฟ้าหายครับ
ไฟก็หาย ปั๊บเลยตีบ่เห็นฮอด
แมนครับ
จน
กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสีแมนหรือบ่แมน พ่อจ้อยนี่บอกว่าออกอีหลี
ครับ
พ่อจ้อยว่าออกอีหลีครับ
ของไฟหายลิบเลยบ่ครับตัวนี้
บังไฟหายครับบังไฟหาย
ครับ
แต่ว่าเหากองโจโก้ครับ เหาเป็นตะย่านพร้อมครับป้าดหัวกูบ่มีผมเป็นหยังคือเหามาจับลายแทน
เขาคือหลายแต่เตี้ย
กวดลงกวดลงครับ ทึ่งน้อยทึ่งไงครับ ป้าดบ่เคยเห็นเหา พ่อจ้อยก็บ่เคยเห็นจักเทียงสิแหละ มาจับหัวเฮาแล้วเฮาก็บีลงเฮาเห็นกับหัว
อ่ะแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางความฝันของพ่อจอยนะครับ อ่ะพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อ